หนุ่มโพสต์ระบายผมจบปริญญาตรีมาต้องมานั่งทำงานร่วมกับคนจบม.6 หรือวุฒิปวช บอกเลยครับว่าปวดหัวมากอธิบายด้วยเหตุผลไม่ค่อยเข้าใจเหมือนระดับความคิดมันต่างกันเกินคุณผู้ชมครับมีหนุ่มมั่นคนหนึ่งครับจบป.ตรีมาแล้วก็ต้องมานั่งทำงานร่วมกับคนจบม.6 หรือวุฒิปวชเนี่ยแล้วก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยอธิบายด้วยเหตุผลเขาไม่ค่อยเข้าใจเลยเหมือนระดับความคิดมันต่างกันเกินโดยหนุ่มคนนี้นะครับมีการโพสต์เอาไว้ในกลุ่มกระทู้ปักหมุดเนี่ยครับบอกว่าผมจบปริญญาตรีมาต้องมานั่งทำงานร่วมกับคนจบม.6 หรือปวช บอกเลยครับปวดหัวมากอธิบายด้วยเหตุผลไม่ค่อยเข้าใจกับเหมือนระดับความคิดมันต่างกันเกิน เนี่ยครับหลังจากที่หนุ่มมั่นคนนี้โพสต์ลงไปนะครับโอ้โหคนก็มาคอมเมนต์กันเพียบนะครับไม่ใช่คอมเมนต์ชมนะนี่เลยจบมหาลัยไหนหรอคะปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ระดับการศึกษาแต่อยู่ที่ทัศนคติมากกว่าจบสูงไม่ได้ประเด็นทำงานเป็นสำคัญกว่านี่ขับวินเยอะแยะจบป.ตรี แล้วดูนะครับคอมเมนต์นี้ผมจบป.โทไม่เห็นว่าจะเป็นปัญหาตรงไหนนะครับผมทำงานกับช่างที่โรงงานส่วนใหญ่จบม.3 ปวช ปวส บางคนจบป.6 ผมก็ทำงานร่วมกันได้สื่อสารกันเข้าใจผมทำงานกับน้องๆธุรการที่บริษัทยันราฟแมนที่ส่วนใหญ่วุฒิปวช ปวส และพี่ๆน้องๆส่วนออฟฟิศที่เป็นวิศวกรสถาปนิกการตลาดที่จบป.ตรีมาผมก็สื่อสารได้เข้าใจอยากได้อะไรผมก็สามารถพูดให้เข้าใจง่ายได้หมดครับจากทฤษฎีหลักการตลาดที่เข้าใจยากผมสามารถถอดมาคุยกับแอดมินได้แบบที่ดูซีรีส์เรื่องเดียวกันมาเลยเข้าใจว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่การสื่อสารสำคัญกว่าหลายครั้งก็ต้องใช้หลักจิตวิทยาด้วยซึ่งผมไม่เคยมีปัญหาการทำงานร่วมกับผู้อื่นเพราะต่างกันที่วุฒิการศึกษาเลยครับแม้แต่เรื่องวัยวุฒิผมก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหานะครับก็ในเมื่อผมวุฒิสูงกว่าเด็กกว่าหลายๆคนเป็น10 ปีแต่ผมมีความสามารถในด้านนี้ของผมแบบเฉพาะทางผมก็สามารถทำให้หลายๆคนยอมรับในตัวผมได้ครับแม้กระทั่งลูกน้องในทีมที่อายุมากกว่าผม12 ปีก็ยังทำงานร่วมกันได้เลยเนี่ยฮะคนก็มาคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุณภาพเนี่ยลดอีโก้ตัวเองลงก่อนครับแล้วจะทำงานร่วมกับสังคมคนได้เมนต์นี้ใช่เลยค่ะเนี่ยเรียนจบสูงขนาดนั้นยังไม่รู้จักวิธีแก้ปัญหาอีกเหรอคะเนี่ยจบตั้งป.ตรียังจัดการม.6 ไม่ได้หาวิธีไม่ได้เชิญลาออกโลด 1เขาไม่ฉลาดในการคิด2เราไม่ฉลาดในการพูดเนี่ยหรือเราอาจจะโง่กว่าเขาทั้งสองแบบก็ได้ นี่นะปัญหาเกิดที่ตัวเองหรือเปล่าที่คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เนี่ยนะครับ IQ สูงแต่ EQ ต่ำ คือเอาจริงๆไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาแต่ถ้าคุณสื่อสารกับคนไม่เป็นเนี่ยหรือว่าไม่สามารถพูดให้คนอื่นเข้าใจในภาษาของคุณได้เนี่ยคุณก็ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้เก่งอะยอมรับว่าเก่งจริงนะครับแต่การสื่อสารก็อย่างที่พี่คนนั้นบอกคอมเมนต์คุณภาพเนี่ยเขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วอยู่ดีๆคุณก็ไปพูดพ่นอังกฤษใส่ลูกน้องที่แบบไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษเหมือนคุณนะแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงอ้าวก็เนี่ยครับคุณผู้ชมมองยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ